สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิษฐ์ครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆน้องๆนักเรียนช่างตัดผมครับ มาดู เทคนิคการตัดทรง อเมริกันรองทรงนะครับ อเมริกันรองทรงนี้ก็ไม่ต่างจากรองทรงสูงบวกกับอเมริกันนะครับ ก็คือข้างๆจะเป็นเหมือนรองทรงสูง ข้างบนจะเป็นเหมือนทรงอเมริกัน ก็เลยเป็นรองทรงอเมริกันรองทรงนะครับ อันนี้ผมจะมีเทคนิค ด้วยกัน แปด ขั้นตอนนะครับ แปด ขั้นตอนง่ายๆ สไตล์ช่างดิษฐ์ก็ลองดูกันดูนะครับว่า ท่านผู้ชมแล้วก็นักเรียนช่างตัดผมจะนำไป ฝึกจะนำไปเป็นแนวทางในการทำงานได้หรือไม่นะครับ เริ่มต้นด้วยการใช้หวีด้านถี่นะครับ เป็นการขึ้นทรงนะครับ ความสูงก็ เท่ากับรองทรงสูงนะครับ ประมาณ ใบหูด้านบนนะครับ การไล่ทรงก็ควรที่จะไล่ให้มันเป็นแถวให้มันเท่ากันนะครับ อย่าให้สูงอย่าให้ต่ำนะครับ ส่วนด้านล่างตีนผมก็ใช้หวีตักขึ้นมา หวีนี่กดให้ชิดติดกับหนังศีรษะลูกค้าเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เวลาผมเก็บนี่ผมจะเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถว แล้วก็ความสูงเท่ากันนะครับ แล้วค่อยไล่เป็นแถวไปนะครับ ใจเย็นๆ สังเกตดูการใช้หวีตักออกมาง้างปลายหวีออกมานิดนึงนะครับ แล้วเราถึงจะใช้แบตเตอรี่ตัด เห็นไหมครับ ข้างหูนี้ถ้าใครไม่ถนัดก็ ฝึกบ่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ การตัก ใช้หวีก็ให้มันมั่นคงนะครับ ให้ให้มือนิ่งนะครับ เวลาเรา ตักเส้นผมออกมานะครับ ไม่ยากครับทรงนี้ ง่ายและก็เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการจะฝึกการใช้หวี ไม่ว่าจะเป็นหวีเล็กหวีใหญ่นะครับ เป็นทรงที่ ทุกๆคนต้อง ต้องได้เจอในในลูกค้าวัยกลางคนนะครับ ลูกค้าไม่ใช่วัยกลางคน ลูกค้าวัยสูงวัยนะครับ ลูกค้า ที่มีอายุมากแล้วนะครับ จะชอบตัดทรงนี้นะครับ แล้วเราก็ควรที่จะฝึกให้ชำนาญนะครับ เพราะว่าอาชีพนี้เราหากินจนจนแก่นะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะทำให้ได้ทุกๆทรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงแฟชั่นทรงวัยรุ่นนะครับ เราก็ควรที่จะทำฝึกให้เก่งให้ชำนาญนะครับ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับ อันนี้เราทำมา รอบศีรษะลูกค้านะครับ ก็ขึ้นทรงให้ได้ขนาดเท่ากันนะครับ ไม่ว่าด้านข้างด้านหลังนะครับ เห็นไหมเวลาผมเก็บนี้ทรงจะเท่ากัน ความสูงเท่ากันนะครับ อันนี้คือสเต็ปแรกขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้มาดูขั้นตอนที่สองครับ แบตเตอรี่นี้จะสามารถปรับฟัน ให้เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ โดยโยกไปข้างหลังนะครับ โยกให้สุดนะครับ แล้วก็ไถขึ้นไปเลยนะครับ สำหรับการไถตรงนี้ทุกคนก็ คงต้องสงสัยว่าเราจะไถประมาณไหนนะครับสำหรับช่างใหม่ที่ยังไม่เข้าใจ เราจะไถขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งของ ที่เราขึ้นทรงไว้นะครับ นะสังเกตดูผมจะไถไปแค่ครึ่งหนึ่ง ด้านหลังก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไถขึ้นไปจนถึง ข้างบนที่เราขึ้นทรง แค่เราขึ้นกลางๆนะครับ ไถไปแค่กลางๆแค่นั้นเองนะครับ เพราะอะไร เพราะเราต้องเผื่อไว้ในการใช้หวีเก็บอีกรอบหนึ่ง เป็นหวีเล็ก เก็บให้มันนวล ให้มันกลืนกับข้างบนนะครับ มันถึงจะสวยงามนะครับ การใช้หวีเราต้องใช้ได้ทั้งหวีเล็กและหวีใหญ่ ชำนาญทั้งสองด้าน ทั้งสองอย่าง สองหวีนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะไถแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ ค่อยๆไถไปเรื่อยๆให้รอบนะครับ อันนี้คือสเต็ปที่สอง ขั้นตอนที่สองนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็สวยนะครับ แค่นี้ก็ขึ้นเป็นทรงสวยแล้วนะครับ ถ้าคนที่เข้าใจทรงแล้วก็เข้าใจการใช้อุปกรณ์นะครับ มาดูสเต็ปที่สามกันนะครับ ขั้นตอนที่สามเป็นการไล่ข้างบนให้กลมกลืนคล้ายๆอเมริกันนะครับ ใช้หวีใหญ่นะครับ ตักขึ้น แล้วก็ไล่ส่วนปลายไม่ต้องสั้นมาก แล้วก็ไม่ต้องยาวมากนะครับ ผมจะไล่เป็นสเต็ปไปนะครับ วนไปจากขวาวนไปซ้ายนะครับ ไล่ตรงขอบให้มันเชื่อมกันขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็นการลบเหลี่ยมลบขอบไปในตัวนะครับ แล้วก็ข้างบนเราก็ตัดเพื่อให้มันสั้นลง เพราะว่าผมลูกค้าเวลายาวเนี่ย ผมจะหยิก เพราะว่าผมคนมีอายุ จะ อยากโศกนิดหนึ่งปลาย เวลามันยาวแล้วก็เป็นก้อนเป็นคลื่นมันไม่สวย ดังนั้นเลยต้องตัดให้มันสั้นลงให้มันกลมกลืนนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันไล่เป็นแถวไปนะครับ คล้ายๆอเมริกันนะครับ หลายคนก็คงจะคิดอยู่ว่าแล้วเราจะตัดประมาณไหนมันถึงจะสวยนะครับถ้าเรายังไม่มั่นใจก็ให้ค่อยๆตัดเล็มไปทีละนิดทีละนิดจนเรามองและเราเข้าใจแล้วว่าประมาณนี้มันสวยหรือมันกลมกลืนแล้วเราก็พอ นะครับถ้าเราตัดทีเดียว สั้นไปเลยถ้ามันไม่สวยเราก็แก้ยากนะครับมันก็ต้องสั้นไปตาม แถวแรกที่เราตัดไปแล้วนะครับดังนั้นเราเราควรที่จะเผื่อไว้ทุกครั้งนะครับ ผมทำงานผมก็จะพยายามเผื่อไว้ถ้าทรงทรงไหนที่เราไม่ถนัดเราก็จะเผื่อไว้เผื่อไว้แก้เผื่อไว้ เวลาที่ว่าลูกค้าไม่ชอบหรือลูกค้าว่ายาวไปสั้นไปไงเราก็แก้ได้แต่ยาวมันแก้ได้สั้นมันแก้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับตรงขอบเราก็ไล่ไปให้มันกลมกลืนนะครับลบขอบไปมันก็จะไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะกลมกลืนกันไปถึงข้างบนศีรษะลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็น สเต็ปที่สามนะครับ นะครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับอาชีพนี้ ใจร้อนไม่ได้นะครับงานออกมาไม่สวยงาม แล้วก็เป็นงานบริการที่ เราต้องเอาใจใส่ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการเรานะครับ นะฮะ ต้องเป็นคนละเอียดต้องเป็นคนปราณีตนะครับทำงานพวกนี้ นะครับ นะฮะ ต่อไปก็เป็น ขั้นตอนที่สี่นะครับเป็นการใช้หวีเล็กในการเก็บ รายละเอียดเก็บขอบ จากที่เราใช้แบตเตอรี่ไถขึ้นไปเบอร์ ศูนย์จุดห้า ไถขึ้นไปเมื่อกี้ให้มันเชื่อมกับ ที่เราขึ้นทรงจากหวีใหญ่นะครับเราก็ไล่ขอบเห็นไหมครับการใช้หวีเล็กในการไล่ขอบเราค่อยๆไล่ให้มันนวลขึ้นไปให้มันกลืนกับข้างบน ให้ไม่ให้มันเป็นเส้นไม่ให้เป็นขอบอย่างนี้ก็สวยแล้วครับ ซึ่งถ้าเราทำตามขั้นตอนได้นะครับลูกค้าก็จะติดใจนะครับลูกค้าก็จะชอบตรงที่เรามีความปราณีตนะครับมีการเอาใจใส่ลูกค้านะครับลูกค้าท่านนี้คุณลุงท่านนี้ก็ใช้บริการกันมาตั้งแต่ ท่านยังไม่ค่อยแก่ยังหนุ่มๆอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ตัดทรงนี้นะครับอันนี้พออายุมากแกก็จะเปลี่ยนทรงมาตัดเป็นอเมริกันรองทรงสูงนะครับ เห็นไหมครับค่อยๆเก็บช่วง ที่เราขึ้นทรงด้วย ฟัน ศูนย์จุดห้า เมื่อกี้นะครับเราก็ใช้หวีเล็กค่อยๆเก็บไป ส่วนตรงกลางไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ หลังที่ที่เราขึ้นทรงไว้นะครับ ตรงขอบผมตีนผมเนี่ยเราสามารถใช้ฟันแบตเตอรี่ตะแคงเก็บให้มันนวลให้มันขาวไปเลยก็ได้ครับ นะครับ เราให้มันแนบชิดไปเลยครับหวีไม่ว่าหวีเล็กหวีใหญ่ถ้าเราต้องการให้มันสั้นเราก็ให้มันแนบชิดติดกับหนังศีรษะลูกค้าแต่ถ้าเราต้องการกินนิดๆเราก็ยกขึ้นแล้วค่อยตัดนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับยังไงก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆเพื่อ เป็นแนวทางในการทำงานเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปฝึกหัดสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผม นักเรียนใหม่นะครับหรือว่าน้องๆช่างตัดผมที่ เป็นช่างอยู่แล้วบางทีอาจจะ เป็นประโยชน์กับท่านก็ได้นะครับลองเข้ามาดูแล้วก็ติดตามช่องไทย Barber Channel นะครับเราก็จะพยายามทำหลายๆคลิปออกมานะครับ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชม ช่องของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับท่านจะได้ ดู คลิปใหม่ๆเวลามีคลิปเข้ามาจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เห็นไหมเก็บเป็นแถวเป็นสเต็ปไปนะครับ เริ่มจากด้านไหนก็ไถรอบไปฮะวนไปให้รอบศีรษะลูกค้าแค่นี้ก็ดูสวยนะครับถ้าคนที่ไม่ปราณีตบางคนเขาก็เก็บแค่นี้เขาก็ปล่อยลูกค้าจบงานได้แต่สำหรับผมนี้ผมจะทำถึงแปดขั้นตอนเพราะว่ามันจะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าสร้างความประทับใจในการทำงานนะครับเราไม่ได้ทำงานแบบลวกๆเราไม่ได้ทำงานเพื่อ แป๊บๆเพื่อต้องการเอาเงินลูกค้าโดยที่ไม่รอบคอบดังนั้นเราควรจะทำงานด้วยความรอบคอบนะครับด้วยความปราณีตลูกค้าเห็นลูกค้าก็จะชอบและกลับมาใช้บริการเป็นลูกค้าประจำกันนะครับ การที่เราจะมีลูกค้าประจำเนี่ยเราต้อง ใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความปราณีตเพื่อซื้อใจลูกค้านะครับ นะครับ ค่อยๆไล่เก็บไปนะฮะ ก็สังเกตดูเวลาผมเก็บก็เก็บจากส่วนที่เราไถขึ้นไปเมื่อกี้คือกลาง ที่ตรงกลางที่เราแบ่งไว้ระหว่างทรงระหว่างการขึ้นทรงนะครับ แล้วก็ไล่จากตรงกลางขึ้นไปถึงข้างบนขอบผมนะครับ เพื่อความสวยงามให้มันกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันดูแล้วมันก็จะสวยงาม ไม่ขัดตานะครับ เก็บเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาการเก็บก็เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ตักขึ้นมาแล้วก็ไถ ตักขึ้นมาแล้วก็ไถนะครับ เอียงฟันหวีออกมาให้พ้นปลายผมลูกค้าแค่นั้นก็พอนะครับ ทำช้าๆ ถ้าตรงไหนเราถนัดเราต้องการเวลาเราก็ทำไวได้ ถ้าเรามีความชำนาญนะครับ ข้างล่างก็ไถขึ้นไปไล่ ตีนผมขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ ขั้นตอนที่ห้านะครับ เป็นการใช้หวีใหญ่ในการไล่เก็บความละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เรา ใช้เก็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นเราก็ ใช้หวีใหญ่ในการเก็บ นะครับ เห็นไหมครับ ไล่ให้มันกลมกลืนให้มันนวลที่สุดนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเหมือนอเมริกัน ข้างๆ ข้างหลังก็จะเป็นรองทรง อ่าเลยกลายเป็นอเมริกันรองทรงนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราใช้หวีตักขึ้นมาเศษผมตรงไหนที่มันพ้นออกมาเยอะเราก็ตัดไปเห็นไหมครับ ตรงไหนที่มันยาวเวลาเราใช้หวีตักเนี่ย ระดับหวีเดียวเดียวกัน ระดับหวีเท่ากันเนี่ยมันจะโผล่มาแล้วก็ตัดส่วนที่มันโผล่มาแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆค่อยๆไล่เป็นทีละแถวนะครับ ถ้าเราดูแล้วมันกลืนเราก็ไม่ต้องไล่เก็บนะครับ เราก็ย้ายที่ เป็นแถวต่อไปนะครับ ไล่อย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนรอบศีรษะลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นการทำงานด้วยความประณีตฮะ ลูกค้าก็จะชอบใจแล้วก็ประทับใจ เพราะว่าเราไม่ได้ทำลวกๆนะครับ เราก็ค่อยเก็บค่อยๆแต่งตรงไหนที่มันดูแล้วมันยังเป็นคลื่นมันยังไม่สวย เราก็ใช้หวีไล่เก็บไปเรื่อยนะครับ เป็นการฝึกสมาธิตัวเองในการทำงานด้วยนะครับ ค่อยๆเก็บใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราเก็บพวกนี้บ่อยๆ ทำพวกนี้บ่อยๆ เราก็จะเก่งในการใช้หวีนะครับ เราก็จะเก่งในการใช้อุปกรณ์ นะครับ ถ้าเราใช้แต่ตัวรองอย่างเดียวนะครับ อะไรก็ใช้แต่ตัวรอง เราจะไม่เก่ง ไอ้พวกที่ว่าต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว ต้องใช้เทคนิคเฉพาะตัวนะครับ โดยการใช้หวีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหวีเล็กหวีใหญ่ ฉะนั้นเราก็ต้อง ทำให้ได้ทุกอย่าง ฝึกให้ได้ทุกอย่างนะครับ ไล่วนไปเรื่อยนะครับ ตรงไหนที่เราดูแล้วยังเป็นคลื่นไม่สวย ไม่ว่าจะเป็นข้างๆข้างบน เรา ก็ไล่เก็บ ข้างบนเราก็ใช้หวีด้านห่างเก็บได้นะครับ เพราะว่าผมมันหนาอยู่ เราก็ใช้หวีด้านห่าง ตรงไหนที่เราต้องการให้สั้น เราก็ใช้หวีด้านถี่นะครับ การใช้อุปกรณ์เราก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะไถขึ้นตักขึ้นนิดเดียว แล้วก็ไถออกไปแค่ปลายมันนะครับ แล้วเราก็หวีเช็คดูทรงด้วยว่ามันกลมกลืนกันหรือยัง มันมีคลื่นอยู่ไหม เราก็ดูเช็คดูนะครับ ตัดไปก็เช็คดูไปนะครับ หวี ปัดเศษผมออกนะครับ สายตาก็มองให้รอบศีรษะลูกค้า ส่วนไหนที่มันดูแล้วมันเป็นคลื่น ส่วนไหนที่ดูแล้วมันยังหนายังเป็นก้อนอยู่ เราก็ไล่เก็บไปเรื่อยครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ยังไม่ เคยได้ตัดทรงนี้ หรือว่าน้องๆนักเรียนที่ยังไม่เคยเจอทรงแบบนี้ ไม่เคยใช้หวีแบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็ทำให้น้องๆเพื่อนๆนักเรียนช่างตัดผมเนี่ยนำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานได้ครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากดูให้จบคลิปนะครับ แล้วเราก็จะได้เทคนิคหลายๆอย่างในการไปทำงานนะครับ หลังจากที่เราไถเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำความสะอาดให้ลูกค้าปัดเศษผมเพื่อเช็คดูงานนะครับ เนี่ยเป็นขั้นตอนที่หกนะครับ โดยการ ใช้ไดร์เป่าแล้วก็ใช้แปรงขัดเศษผมออกเพื่อที่จะเช็คดูว่ามันสวยหรือยังเสร็จแล้วเราก็จะมา เป็นขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ ด้วยการใช้ฟันปลาไล่ ปลายผมนิดนึงเพื่อให้ผมพลิ้วเพื่อให้ผมกอดกันสวยงามนะครับ เป็นการสร้างความละเอียด เป็นการสร้างความปราณีตนะฮะให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราทำทุกๆขั้นตอนด้วยความปราณีตนะครับ ตัดเสร็จจริงๆแล้ว เราก็จบงานได้นะครับ ถ้าคนที่ทำงานแบบลูกรั่วทำงานแบบ เห็นลูกค้าเยอะๆแล้วก็รีบรีบทำเพื่อรีบ ได้ตังค์มันก็จบงานได้นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่แต่สำหรับผมแล้วก็ ทุกอย่างผมจะทำเพื่อเอาใจลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ามีความประทับใจและกลับมาเป็นลูกค้าประจำกันนะครับ จริงๆตรงนี้ก็ไม่ได้ซอยอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่เราใช้ฟันปลาไล่ขีบข้างบนนิดๆหน่อยๆ ตรงไหนที่มันยังดูเป็นคลื่นเป็นอะไรเราก็ ใช้ฟันปลาไล่นะครับ จบแล้วก็เป็นขั้นตอนขั้นตอนที่แปดนะครับ เป็นขั้นตอนที่สุดท้ายนะครับ คือจริงๆก็จบงานได้นะครับ แต่ด้วยความประณีตเราก็ใช้ ปัตเตอร์เลียนเล็กนะครับ ในการมาเก็บอีกรอบนึง เป็นการแต่งให้มันดู เนียนดูนวลที่สุดนะครับ นะครับ ตรงไหนที่มันยังดู ไม่กลมกลืน แล้วก็ใช้หวีเล็กตักขึ้นแบตเตอรี่เล็กค่อยๆไล่เป็นทีละแถวไปนะครับ เห็นไหมครับ ทำแบบนี้ทุกๆหัว ทำแบบนี้ทุกๆคน แล้ว ท่านจะได้ลูกค้าที่ เป็นลูกค้าประจำมากขึ้นนะครับ มีลูกค้ากลับมาใช้บริการอีก แล้วก็เป็นลูกค้าประจำกัน เราก็ได้งานทำ ทำจนเราจะ ไม่สามารถที่จะยืนได้นะครับ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ ทำมาหากินได้นานนะครับ ฉะนั้นเราควรที่จะรักในอาชีพเรา แล้วก็ ทำงานอย่าง ละเอียด ทำงานอย่างรอบคอบนะครับ ก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จบงานได้แล้วนะครับ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ แปดขั้นตอนง่ายๆ สไตล์ช่างดิษฐ์ครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ